สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิร์ดสุขุสุขคนสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับสตอยสวัสดีครับสตอยเฮ็ดหยังกินมื้อนี้สตอย
แกงหน่อไม้
เฮ็ดแกงหน่อไม้กินเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูเฮ้ยหอมบ่ <laughs> สำเนียงสวรรณเขตนี่ชื่อห้องว่าเฮ้ยผู้ใด <laughs> นะฮะพี่น้องนะเพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้นะพี่น้องในมื้อนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวสาวตอยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เอื้อยสาวตอยคือกันผู้นี้ก็เอื้อยสาวตอยพี่น้องทางพุ่นก็ลุงบ่ลังนะครับพี่น้องนะ
สบายดีสบายดี
พุ่นสวัสดีครับลุงสวัสดีสบายดีเด้อสบายดีเด้อเอ้ยเด้อพุ่นพุ่นสวัสดี เอฟ ซี เพิ่นแน่อ่านี่ทุกคนกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมสาวต้อยได้ยังบ่ได้สวัสดีพี่น้องหมดเลยโอ้ยจังหน่อยเพิ่นก็เว้าได้หั่นเออบ่มีมารยาทได้เพิ่นสิว่าน่ะเออ
สบายดี ความเสี่ยง อืม
นี่นี่แหละ เอฟซีเป็นว่าอะไรฮะ
ได้เพียงกินแน่มื้อนี้ฮะ หึ
แกงหน่อไม้ปลาเผา
เมนูหยัง
ได้แกงหน่อไม้นะฮะพี่น้องนะ
สิได้เอามาส้ม
หุงบ่ตำเนาะมื้อนี้กินไรล่ะ
บ่
บ่ได้กินตำบักหุ่งพี่น้องเพราะว่ามื้อวานนี่ก็ตำบักหุ่งแล้วหลายเติบทุกคนเอ้ยแล้วก็เฮ็ด
กินดุล่ะ
<coughs> อิหยังก็ ลาบหมู
ลาบหมูเมื่อวาน
ข้าวนี่คือนึ่งเองบ่ใส่มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูข้าวน่ะ
วอร์มตัวเองมันดี
อื
พูดเข้ากระติบบักใหญ่
มข้าวนี่นึ่งเองพู้นทุกคนโอ้ย
แม่ไผมาให้แม่ย่า
เออแม่ย่าบ่อันห้องแม่ย่าแนวใดแม่ว่าสิ
กับแม่แหละ
เอออายุรุ่นราวคราวเดียวเลยนะ อายุอันนั้นสาวต้อยเท่าไหร่
สามสิบสาม
สามสิบสามแล้วอายุย่าเท่าไหร่บัดเนี่ย
แม่ย่าก็สามสิบสี่สามสิบห้า
อ้าว
สามสิบเก้า
สามสิบแปดสามสิบเก้าแล้วแม่ย่าฮะแต่ว่าหลักสามคือกันแม่นบ่อ๋อ มื้อนี้ก็มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะพี่น้องนะก็คือห้องบ่ลังทุกคนก็ใหญ่อยู่เด้อทุกคนเด้อถือว่าบ่ลังมาเช่าห้องใหม่จังซี่ก็ถือว่าใหญ่เด้อทุกคนนะ เพราะว่าอยู่ห้องเก่านั้นเป็นห้องน้อยบางเทื่อหายใจยังแยกลมหายใจกันเพราะว่ามันห้องน้อย
น้ำตาล เกลือ
นี่แหละพี่น้องชีวิตแรงงานลาวเฮามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยแบบว่ากินง่ายอยู่ง่ายประหยัดกินประหยัดใช้เฮาเพราะว่าจั่งใดเฮาก็สิได้เมือบ้านอยู่แล้วจั่งซี้นะทุกคนนะ
จากประเดกบ่พอ
นี่แหละชีวิตบ่ลังแต่ละมื้อทุกคนก็บ่ได้ค่อยไปไสดอกเฮ็ดงานมาแล้วก็เฮ็ดกินกินข้าวแบบนี้แหละบ่ได้ค่อยได้ซื้อบางเทื่อก็ซื้อแต่ของสดมาเฮาก็เฮ็ดกินเองมันก็สบายใจเฮาจั่งซี้นะมื้อนี้สาวต้อยบ่ได้เฮ็ดงานบ่นี่คือว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาคักแท้
หยุดหยุด
หยุดติหยุดทุกวันอิหยัง
วันพฤหัส
หยุดทุกวันพฤหัส
อืม
โอ้ พุ่นๆๆทุกคนอันนี้คือแบบว่าครัวบ่ลังนะครับพี่น้องนะ ฝั่งนั้นน่ะสิเป็นบ่อนนอนแล้วฝั่งนี้น่ะสิเป็นครัวนะพี่น้องนะก็คือแบบว่าเพราะว่าระเบียงมันก็เปียกนะพี่น้องบางเทื่อมันก็แคบแน่เฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดนะอยู่ในระเบียง มีอิหยังนะฮะเขียวๆนะเพียงนะฮะ
เอง
ผักขะแยงซื้อมาบ่หั่นหรือว่าเพิ่นเอามาจากบ้าน
ซื้อมา
อืม นี่ทุกคนอันนี้ก็หมากส้มนะพี่น้องห้องบ่ลังก็ถือว่าใหญ่เติบได้ทุกคนอยู่กันสี่ห้าคนก็ถือว่า นั่งบ่ได้แออัดนะนะ นี่แหละชีวิตแรงงานลาวโอ้
ห้องนี้ก็กว้างแล้วสามคนยังอีก
อืมกว้างกว้างนอนสบายเลยนี่
สามพันสี่พัน
ให้กับเจ้ากินมันนี่
สามพันสี่พันห้องอยู่ห้องกวางว่าง
อืม
นอนนอนอีห้องน้ำ
กลัว
เออ
ต้องไปเห็นว่าห้องอีแผ่
โอ้โห
<laughs> บ่เจอห้องอันเอื้อยเราให้ใหญ่กว่านี้ได้ทุกคนได้ใหญ่อีกป้าโธ่บ่ลังเข้าไปเนี่ยแทบว่าพุ่นอยู่พุ่นพุ่น
ของยาว
มาฮอดพี่ยาวใหญ่นอนได้น่ะสี่คนน่ะสบายในใจบ่ลังก็อยากออกไปอยู่ไปอยู่ห้องใหม่อยู่หั่นแต่ว่าแบบว่ายังค่ามาค่ามัดจำเพราะว่าหนึ่งปีเพิ่นจะได้คืนหั้นนะเออ
คือค่ามาจ
ถามถาม
สามจำกับหนึ่ง
อืม
ถามอันถาม
ปี
เอฟ ซี ดู
หึ
มีบ่อยู่ใส่หนึ่งปี หนึ่งปีจะคืน
<laughs> อันนี้จังแม่นเพิ่น <laughs> เฮ็ดอันกำหนดแนวใดแล้วก็ว่าทำสัญญาแนวใดบ่ลังก็จำบ่ได้แล้วตอนนั้นก็รีบร้อนจังซี้นะทุกคนนะอื
ำหนึ่งปี
ปกติ
ม
ยังคือค่ามาจำ
ก็สามเดือนแต่ละบอก
คือบ่ลังก็ยังเฮ็ดงานส่งน้ำแข็งคือเก่านะครับพี่น้องนะก็เฮ็ดงานกับเฒ่าแก่นะพี่น้องนะเฒ่าแก่ไทยคือเก่าทุกคนสำหรับเฒ่าแก่บ่ลังนี่ใจดี
แต่เพจอันมันแพงแล้วกันเว้าให้เพิ่นในไลน์ก็เลยลด
สาวต้อยเอื้อยมานี่พาเอื้อยไปหางานแล้วบ่เฮ็ดงานแล้วบ่
ไปหาแล้ว
ไปหาแล้วได้งานแล้วบ่
ได้แล้ว
โอ
ฝาก เอฟ ซี หางานให้อีก้แน่เพื่อได้งานดีๆกว่าเก่า
นี่ พาเอื้อยเพิ่นไปหางานพี่น้องเพิ่นมากับแฟนเพิ่นนะฮะพี่น้องนะมาหาเงินหาทองอยู่ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ยย้อนว่าความจนย้อนว่าบ่มีบ้านเฮามันหาเงินยากแห้งแล้งคือว่าแหละคือบ่ลังเมื่อกับมีแต่ใช้จ่ายอย่างเดียวมันก็บ่ได้ได้หั้นนะพี่น้องนะคือมาหาเงินอยู่ประเทศไทยเฮาก็ยังมีเงินเก็บเงินใช้แหน่แบบนี้หั้นนะ
อย่านั่งอันนี้บุคิวนะลอง
เฒ่าแก่คนไทยนี่สำหรับบ่าวลังเนี่ยบ่าวลังคิดว่าเพิ่นดีที่สุดแล้วอืมคือบ่าวลังออกไปนั่นจากแบบว่าโรงน้ำแข็งหั้นนะพี่น้องนะบ่าวลังออกไปสองเดือนนะพี่น้องนะก็แล้วยังกลับมาคือเก่าเพิ่นก็ยังรับคือเก่าและบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้แม่นว่าเว้าแนวนั้นแนวนี้เพิ่นใจดีสำหรับเฒ่าแก่บ่าวลังนะนี่ทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวลังสิพาลุงบ่าวลังนะครับพี่น้องนะแบบไปเฮ็ดงานส่งน้ำแข็งอยู่ประชานิเวศสามนะครับพี่น้องนะถ้ามีเวลามื้ออื่น
จ้า ชิมเลยลูกประเดก
ประเด็กเบิดดิอืมว่าแล้ว
สุกแล้วบ่นี่สุกแล้วบ่
ทางพุ่นบ่
ล่างเลยกินเนอะ
ทางพุ่นบ่ประชาธิเวศสาม
อือฮึ
ทางพุ่นบ่
ย่าง
ประชาธิเวศสามทางพุ่นบ่
เข้มนะได้ลองเลย
เค็มแล้ว
จะตั้งมันขาดประเด็ก
หมู่บ้าน
สาวต้อย
ประชาธิเวศ
ถามความรู้สึกหน่อยดูแบบว่าเอื้อยเอื้อยน้องมาจั่งซี้นี่เป็นแนวใดเออ
รู้จักเพื่อน
เขาก็ดีใจแล้วเนอะเนาะเพิ่นมา
ดีใจบ่มีความสุขบ่
ความสุข
พูดหรอวะ
อา
ไปจนหนึ่งโอ้เนาะคนหนึ่งเดียว
อาๆๆ
มีความสุขเลยเนาะมาพบหน้าพบตา
แบบว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาจั่งซี้เอื้อยน้องจั่งซี้นี่ก็ซับแบบว่าดีใจแหล้วเนาะบ่บ่
ดีใจแล้วคือเขาอยู่ในครอบครัวคือนี่น้ำพ่อแม่นี่ได้อยู่น้ำเอื้อยกะ
บ่ได้พ้อกันหลายปีแล้วแม่นบ่ อาเออๆๆ
มีเอื้อยกับซ้ำมีพ่อมีแม่แหละ
แม่นบ่
เออ
เออมาจากบ้านเจ้าพู้นเลยแม่นบ่นี่เพิ่นมาน่ะ
มาจากบ้าน
แกงมง
อ๋อก็คือเพิ่นมาเพิ่นก็มาพึ่งพาอาศัยเอื้อยอ้ายเอื้อยน้องแหละพี่น้องหาเงินหา
พอดีแล้ว
ทองอยู่ประเทศไทยหางานแถวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยซอยสามัคคีนะครับพี่น้องนะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลังแหน่เด้อพี่น้องเด้อกับสาวต้อยพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ทุกคน
มีอยู่ใต้ตัว
หม้อบ่าวหลังน่ะก็มีสองอันพู้นเดะทุกคนตัวนั้นก็แม่นตัวนี้ก็แม่น
แล้วหยุด
หม้อเฮ็ดกินกินข้าวน่ะ
ซื้อ
อันนี้ก็คือเป็นครัวนะครับพี่น้องนะมีถ้วยมีบ่วงทุกอย่างแหละครบเบิดแล้วแหละ
มันแห้ง
แนวแบบว่าบางเทื่อเราเฮ็ดกินกินเองจั่งซี้นะทุกคนนะ
ตัก
ผสม
คนลาวบ่
ผมไทยยัง
มื้อนี้ก็เมนูเด็ดก็คือแกงหน่อไม้แม่นบ่สาวต้อย
แกงหน่อไม้ไม่ได้กินแต่หึงแล้ว
โดนเติบเลยแม่นบ่
โดน
ตั้งแต่ข้าบ่ลังถ่ายคลิปลงตอนนั้นว่าเออแกงหน่อไม้เอื้อยเพิ่นเอามาแต่บ้านจั่งซี้แม่นบ่โอ้อืมสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โฮ
เตรียมพร้อมลงมือ
เตรียมพร้อมกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เป็นเวลาจักทุ่มแล้วเฮ้ยสองทุ่มแล้วแม่นบ่สองทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้องนะเอื้อยเพิ่นก็เลิกงานมานี่ก็ห้องบ่ลังพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยก็ถือว่าพออยู่พอกินจั่งซี้นะพี่น้องนะอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนี่แหละชีวิตแรงงานเราแบบว่าคันว่ากินแบบว่าง่ายๆอยู่ง่ายๆจั่งซี้เราอยู่ไสก็บ่ยากทุกคนเอ้ยสาวต้อยเพิ่นกำลังตักแกงหน่อไม้นะครับพี่น้องนะจักถ้วยสามเลยบ่ป๊าดโตสามสี่คนเนาะเฮ้ยเนาะตักหมดเลยนี่เออ
ระวังระวังหลายอย่าง
คันมีแกงคันว่ามีเห็ดเผาะใส่นี่แฮ่งแซ่บนี่
มันได้ในบ่วง มันแล้วบ่ได้กินทอดเทศเพาะเนี่ย
เราต้องพยายามกินพวกขมๆ
<laughs>
มาจิกป่านี่ตัวละครึ่งจาน
นะมากมันจะเราเว้ย
หรือยื้อเอาบ่
มันตัดภาพน้ำตาลมันเลย
จิกก็ได้จิกครึ่งแล้ว
งานระบายมัน
มีใส่โป้งใส่
ทุกคนฝากเม้นมาได้เด้อทุกคนเด้อระหว่างเอื้อยสาวต้อยสองคนนี่กับสาวต้อยนี่ว่าหน้าคือกันบ่นี่สำหรับบ่บ่ลังเบิ่งน่ะแบบบ่อยากคือปานใดเดะเออแต่ว่าสองคนเอื้อยเพิ่นน่ะคือกันแต่ว่าสาวต้อยนั่นออกไปทางอื่นบัดนี้บ่คือหมู่
ออกทางซอส
อืม ออกไปทางอื่น
ค่อยเป็นลูกจีนลูกเบี้ย
หน้ายาวๆบัดเพิ่นบัดเออหน้ายาวๆหน้าเป๋ๆบัดเพิ่นบัดหน้ามนๆบัดนี้คือคือกันบัดนี้อ่ะระหว่าง
เพื่อนเราได้งามได้งาม
พี่น้องคันว่าเบิ่งแบบว่าคล้ายๆคือบ่ลังฝากเม้นมาบอกบ่ลังแหน่นี่พี่น้องปลาเผาปลาเผาทุกคนเลยโอ้
มันจะเป็นโรค
ลุงกับเพิ่นกับเพิ่นก็นั่งพู้นแหละนั่งเล่นนำกันเว้าพื้นกันตามประสาแบบว่าเราบ่เคยพ้อเราเราบ่ได้พ้อกันโดนจั่งซี้นะบางเทื่อเพิ่นก็อยู่บ้านโดนจั่งซี้นะทุกคนนะ
น้ำวิวลายอะไร
อ่านะสิย่างไปไสล่ะบัดนี้สาวต้อยอะ
เอาหม้อไปแช่
เออ
เห็นแล้วก็ไปแช่ไปคั่วเม็ดก้อนยังมากินข้าว
เออๆๆ บ่นี่ทุกคนนี่พาเข้ามานี่โอ้ยอำลำอำลำทุกคนแนวแซ่บ
บ่อนี่ บ่อโดนอัดคลิปของมือ
นี่อันนี้คือหมักถั่วพูนะครับพี่น้องนะคันคันทางบ้านว่าหลังสิฮ้องว่าแนวใดฮ้องแนวใดบ้านเจ้าน่ะสาวต้อย
มือ สองสามคลิป เราพักเที่ยงเฮ็ดของมือ มีหยังก็ถ่ายไว้นะถ่ายไป
ถั่วพูคือกันนะ
เอาได้ละบวงกินดิจ้ะ
เอามาอีกก็ได้
ถ่ายเว้าก็ได้มันนั้นได้เองมัน
เนี่ยทุกคน อืม
ได้ ได้ได้มันก็ได้
แก้วนี่ผสมเลยมั้ง
มื้อนี้นี่
ข้าวปะ
สาวต้อยนี่คือแต่งตัวงามเป็นพิเศษแท้มื้อนี้ฮะ
คนประเทศงามเนาะ
เอาไว้
บ่
แต่งตัวงามนะมึง
บ่ลังนี่เห็นจิตใจละลายเด้นี่เออ
ละลาย งามงามโพที่ก็ขอเสียอีกได้
เออเฮ็ดกับข้าวกับข้าวแซ่บอีกว่าเฮ็ดกับข้าวเก่งอีกได้เพิ่นนี่บ่ได้ง่ายเด้นี่
เขาสิบ่ให้กิน
มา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 อ้ายมาจัดเลยบัดนี้มานั่งพี่เลยนี่นี่เอาออกไอ้นี่โอ้ย
ยักมาถึง
เอาไว้
นี่แหละกินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ก็จังแป้งแก้ว
บางคนล้มบ่
เป็นยัง
ร้อนเนี่ย
สามครอบครัวนะพี่น้องนะแม่นบ่เฮ้ยสามครอบครัวแม่นแล้ววะเนาะ
แม่น่ะเนาะ
เออสามครอบครัวทุกคน
หกคนละแม่นนะ
สามครอบครัวก็เท่าใดหกคนเนาะ อืม ข้าวเหนียวเราก็นึ่งเองพี่น้องก็ใส่จานไปจั่งซั้นแหละกินง่ายๆอยู่ง่ายๆทุกคนอันนี้ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้องนะ
กินใส่ข้าวบ่ ถ้วยมีอันเด้อ
เพิ่น
ถูกแล้วเลย
ไปทางเบาล่างรถติดใหญ่
อ๋อเพิ่นพู้นน่ะเห็นบ่เพิ่นรู้เด้ว่าบ่หลังกินหลายนะอื้อ <laughs> เพิ่นรู้ว่าบ่หลังกินหลายเด้อเพิ่นเพิ่นจะยกติ๊บมาเพิ่นจกๆเอาแล้วว่าเพิ่นยกติ๊บมาให้บ่หลังโว้ยเนาะ
ยืนใส่มัน ยกคลิปให้ดู
<laughs>
น่าจะมีลาย
แม่นบ่ โอ้ยบ่หลังก็บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมาขาตั้งกล้องก็ไว้อยู่โรงน้ำแข็งพู้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถือมา
มามากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
มามาทุกคนมาลงมือกินข้าวนำกันอ่าสาวต้อยห้อง เอฟ ซี แหน่กินข้าวนำกันแหน่นี่
ทีมกินข้าวนำกันเด้
อืมห้องพี่น้องคนไทยเพิ่นกินนำแหน่จั่งซี้นะอาหารบ้านเราบางเทื่อ
อ
เอากิน
เพิ่นบ่เคยเห็นว่าเรากินแบบนี้จั่งซี้นะบางเทื่อเพิ่นก็บ่เคยกินนะบางเทื่อเพิ่นอยู่ในกรุงเทพจั่งซี้นะ
เอาบะลังเนื้อเด้อแจ่วนี่เด้อ
เนี่ยอันนี้ก็ลุงบ่หลังทั้งสองนะครับผมนะรอบ่นี่รอบ่พี่น้อง
เอฟซี
มาอ้าวลงมือลงมือกินเลยบัดนี้จัดเลย
ที่เห็นอะไรก็คอมเมนต์มา อะไรก็อันติ๊กต็อกฮะ เมียเขานั่งเมืองเกิงอยู่ไอ้เคยเจ้าหนนะไอ้เคยเจ้าหนนะ
ชุติการ
เออๆๆ
เป็นยังมักล่าบ่วะ
<laughs> อืม
สองคนอยู่เพิ่น
<laughs>
เพิ่นถามก็ว่ามีเมีย
ไอ้อันนั้นนะไอ้อันนั้นนะ
เมียเจ้ามีหรือบ่เมียข้อยก็บ่ได้มีแล้วว่ะ
เมียนั่งอยู่ก็ยังเอิ้นไอ้
อา
<laughs> เมียข้อยยังจนอยู่
นั่นนะไอ้นั่นนะ
สายสริการน่ะบ่
เออ
<laughs> อ่าทุกคนเดี๋ยวพ้อกันอีก อี พี หนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวนำกันทุกคน